จุ่มนี่3ดอกจ้ะ อุ้ยแบบสวย
เห็ดปวกครับ
เห็ดปวกจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้ะพบกันในวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 จ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องเขาเลาะป่าคือเก่าจ้า
ครับผมกับปลาบ้านน้องเมฆแล้วครับพี่น้องตำบลห้วยขาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลครับ
เมื่อคืนนี้ก็ตอน5 ทุ่มกว่าจ้ะพี่น้องฝนตกหาแก้วหาแหวนจ้ะแบบแห้งเลยจ้ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเขาเลาะป่าคือเก่าหน่อยเนาะ
ครับผมตามเบิ่งเห็ดกอเห็ดละโงกเฮาคือเก่าแล้วครับ
เมื่อวานนี้เห็นเห็ดละโงกกำลังไข่จ้ะพี่น้องไปจ้าดูน้ำสาวอยู่บ้านในเมืองจ้าสิส่งสิหมานบ่จ้า
ไปครับ
ก็แดงจ้าดอกแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องบ้านแม่ปามีฝนตกอีกแล้ว
อย่างหนักเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ย
เป็นเสือละเนาะอ่ะได้อยู่ดอกนึงครับ
ได้ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกนี้จ้ะ เห็ดเพิงเซิงอยู่เนาะ ใส่ปนจ้า
ตัวเดียวกันเนาะ ปลูกไว้นี่ละ
เมื่อวานบ่มีเด้ผม กลางโพนเลย จุ่มนี่3ดอกจ้ะ บ่ได้เฮิงเลยเด้นี่ ผมนี่ กลางเว้นแดดกลางคืนตก
ฝนตกแห้งเนาะ
แม่นจ้ะ
เสียงเขียดห้องสนั่นเลยครับ
แห้งอีหลีอีหลอจ้ะพี่น้องแห้งแบบบ่มีลมบ่มีหยังมีแต่ฝน ตองใบเดียวปกไว้จ้ะพี่น้อง ปวดงามอยู่ เอาผมนี่2ดอกจ้ะ พี่เอ้ย
ไปเลยบ่
มาเลย
งามอยู่เด้อครับ
มาอยู่ในอีกเถอะละ
ทางไหน
อุ้ยแบบสวย ผมนี่กำลังได้จ้ะพี่น้อง บ่ได้ออกพร้อมกันทุกผมเด้อ ดอกหนึงจ้ะ อุ้ยขา
ดอกนี้เป็นตะงามอยู่ครับพี่น้อง ขาเป็นยังไงบ้าง
อุ้ย
โอ้ขาใหญ่ขนาด
ติดเหงา อาดเนาะ คุณนะ มือคุณจ้ะ ลูกสาว <laughs> อ้าวทางนี้จ้ะพี่น้อง2ดอก ถึงสิหน่อยแต่ก็แจ่มจ้า ขาตันดีจ้ะ ผมนี่เมื่อวานได้ดอกหนึง อู้ขาสั่นคัก อีกดอกหนึง ตองสั่น ขากะสั่นเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
ผมนี่3ดอกจ้ะ อยู่นี่2ข้างหลังอายอีกดอกหนึง ตองบ่มีก็ซ้ำตองบ่มีละเห็ดก็เด้อ สองดอกจะห่มนี่ เอาสองจะห่มนี่ เอื่อยเนาะ หลักๆก็เป็นกอแดงแกงหวานจ้า นำจนเมื่อยแต่พี่น้อง
สามบ่
เฮ้ยสอง โอ้
นี่
มองเขาเก็บมือวานเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวแต่สิโขบบ่โขบจ้ะพี่น้องโขบแต่ฝนที่เนาะ
<laughs> ฝนแห้งคัก
เจอแล้ว โอแดง
เห็ดกอแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ผมเพิ่นครับ
เคยได้หลายอยู่ได้จังสิก็เดิน
ได้เป็นสาวก็ได้เนาะ
แม่นจ้ะ เกือบหัวใจวายจ้ะ
แม่ป้ามีโดดรถเลย โอ้ว่าแต่เห็ดปวก
ว่าแต่เห็ดปวกจ้ะ
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
กินบ่ได้ครับพี่น้อง
เป็นเห็ดละงากจ้ะพี่น้อง ว่าแต่เห็ดปวก
โดดรถแลนลงมาเลยครับ ว่าแต่สิพืชขึ้นเนาะแม่ป้ามีเห็ดละโงก
แม่นจ้ะ ระวางยุบไปเลย
เห็ดกอก็ยุบไปนำคือกันครับ ก็ยังได้เก็บเรื่อยๆก็เห็ดกอเนาะมื้อนี้
แม่นจ้ะ
สิพาพี่น้องขึ้นไปซองเบิ่งทางพระลานเบิ่งครับ หน่วยผู้บ่ทาเพิ่นออกเทิงผู้น้ำดงครับพี่น้อง อันนี้ก็ยังบ่ทันหอดเด้อครับนี่ ยังเลาะน้ำทางอยู่เนาะ น้ำขางทางครับ ก่อนขึ้นภูครับพี่น้อง แวะเบิ่งโฮมเฮ็ดกอโฮมนี่ครับ ผมเดียวเนาะในนี้เนาะ
แม่นจ้า
หอดแล้วครับ เห็นไหมเป็นแดงๆอยู่บ่
มันมีกระแดงอยู่แล้ว มันก็เห็นอยู่
มาคือจังทางล่างออก
บ่ คุมโผบ่จัก <laughs> แม่นจ้ะ
บ่มีเนาะ
พี่ก็แม่นได้อ้าย
แม่นบ่
แม่น
เห็ดปวกครับ
เห็ดปวกจ้ะ คันฝนบ่ถึกสิแข็งดีขนาดนี้ แกงกระแสบก้อยกระแสบเด้อจ้ะเห็ดปวกนี่ ของแสบก็ขึ้นอยู่กับผู้มัก พี่ก็สิแม่นได้นี่อุ้ยเนาะ
แม่นบ่ โอ้ย
ได้บ่ล่ะ
อันใดพอแกงได้ก็เอาละเห็ดปวกเพิ่นกินขา อีกได้ครับผม
ถอดเอาเลย บ้านแม่ปามีฝนดีแฮงจ้ะ
บ่ได้จิ้มยากเนาะ
จ้ะ
โอ้ขั้นตอนเพิ่นจุ่มก็สิบ่เห็นดอกครับ
ดำแฮงเนาะ
ดำดอกเพิ่นน้อย เห็นก็ตอนผึครับ ได้บ่จุ่ม ตัวนี้โรยเนาะ
จ้ะเลือกเอาอะ
เลือกเอาครับ ยาวไปเลยเด้อครับ
คันฝนบ่ตกห้ามเพิ่นก็สิไคอยู่อ้ายก็สิแข็งดีอยู่ พอได้ว่าเก็บเห็ดปวกอยู่ดอกอ้าย
อยู่ว่าเก็บเห็ดหยัง <laughs> ว่าเก็บเห็ดปวก
ตัวนี้บ่ได้ มาทางผีจ้ะพี่น้อง
เปื่อยเนาะ
ได้ดอกหนึ่งมึงเนี่ยจ้ะ ได้บ่ละโอ้ยเสียดายเด้พูดแม่นเบิดอ้ายพูด
พี่เนาะ
จ้ะ
โอ้เปื่อยเบิดเลยครับ
เบิดเพิ่นถ้าพี่ก็มีอีก
ออกแต่ฟอร์มเฮานำหาพุ่นล้าน หานกยูงครับกำลังจุ่ม
สมซื่อค่ะ น้ำตกแก้งวังแสงจ้า สถานที่ท่องเที่ยวของบ้านน้องเมฆจ้ะพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นทางขึ้นภูหินด่างจ้ะ แหล่งท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งจ้ะพี่น้อง แก้งมันปลาลงไปนี่จ้ะ ขึ้นไปนี่ก็ไปภูหินด่างอีกคือเก่า ธรรมชาติ ไอ้มาเลย เป็นจอม ธรรมชาติจ้ะพี่
เอามาหาเห็ดละโงกดงกกบากเนาะครับพี่น้อง บ่มีเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะบ่ออก
บ่ออกครับ เอามาไกลแหล่งท่องเที่ยวเลยสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งแหล่งท่องเที่ยวพุ่นแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ ไปเบิ่งความสวยความงามกันจ้ะพี่น้องไปจ้ะ มาฮอดนี่ก็สิสุดทางพอดีจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็รถไปได้เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
วิทางคอนกรีตมาเขามาในก็รถปิกอัพมาได้จ้ะพี่น้อง
นี่หอยขึ้นมา
รถปิกอัพมาได้สบายอยู่จ้า ฮอดหม้องจอดรถแล้วจ้า รถเฮาก็สิจอดแบบนี้จ้ะพี่น้องแล้วก็ย่างขึ้นทางนี้
เอากระตาเฮาก็สิไว้ซ้ายนี่แหละครับพี่น้อง ผลงานเฮาเนาะ
แม่นจ้ะก็สิมีเห็ดกอแดงจ้ะพี่น้องแล้วก็เห็ดปวกเห็ดละโงก3ดอกเห็ด ผึ่งขานุ่งยุ่งจ้ะเฮาก็สิเอาไว้รถเนาะ
ครับผม จอดรถแล้วก็สิย่างขึ้นไปอีก ประมาณกิโลหนึ่งนะครับพี่น้อง ย่างขึ้นไปถึงพูนเนาะครับ สำหรับพระลานทางขึ้นครับ ทั้งพี่กับทั้งบ้านครับพี่น้อง ไปเลยได้ครับหวังได้บัดนี้เพิ่น
จ้าเฮ็ดก็เอาไว้รถ
สำหรับพี่น้องที่บ่ฮู้ก็ย่างมีพอทางอยู่ดอกเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
น้ำหินนี่แหละครับ
มาได้เลยจ้ะพี่น้องทางสะดวกสบายรถปิกอัพขึ้นฮอดจ้ะ
ว่าแต่มาให้ฮอดบันไดเนาะนี่ <laughs> ก็จะเป็นพระลาน กว้างเติบเนาะครับ ใกล้เติบเนาะจังสิฮอด
1 กิโล
จังสิฮอดหน้าผาครับ
ปูไว้80 ปียังมาเด้อเนี่ย เอ้ยลมเย็นบัด
80 ปียังมาได้เนาะ
แม่นจ้ะ
ก็สิเป็นลักษณะ ธรรมชาติแล้วครับพี่น้อง เป็นหินแบบใดบุ <laughs> หินภูเขาไฟระเบิดตะกี้มั้งบ่
สถานที่ที่ขึ้นชื่อของตำบลห้วยข่าเลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
หินด่าง ไปพี่น้อง
สิมีปลาหั่งปลาอันนี้คือกันนะครับพี่น้องเห็ดละโงกก็ออกคือกันเลยครับ แต่ว่าตามที่เฮาเลาะมาก็บ่เห็นครับ มาเรื่อยๆครับเบิ่งป้ายรักษาความสะอาดเป็นหลักครับพี่น้อง มีเรื่อยๆเนาะ
แม่นจ้ะ นาดบัดนี้
นะครับไปนำดานหนูนี่แหละครับ มีขอดเป็นดานเนาะ
จ้า
ธรรมชาติบ้านนอกเฮาครับ มื้อนี้มาแล้ว
วิวหลักล้านพาพี่น้องไปเบิ่งวิวหลักล้าน
อันนี้บ่ได้เฮ็ดแล้วครับ บรรยากาศครับ ก็เป็นเริ่มๆเนาะแม่ป้าหมี บ่สั่นแห้งครับมาได้อยู่ดอกครับ ปู่ย่าเพิ่น80 ปียังมาได้
จ้าพี่น้องฮอดแล้ว
โอ้เสียทีแต่แดดเนาะ
แม่น
คันยามเช้าๆนี่มีหมอกบ่จักฝนตกมัน
แดดน้ำมันจะแก่งดิ ถึงแล้ว ภูหินด่านบ้านหนองเม็ก ปกติพี่น้องสิมาหลายได้มื้อนี้บ่มีไผมา
นี่ฝนตกแห้งเลย
โอ้จุกเซ่ ปกติสิเป็นหมอกเนาะ โอ้ยมีเสียงหมอก
นี่แหละครับ ทั้งลุมนี่คือประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนาะ
แม่นจ้ะ
ประเทศลาวครับพี่น้อง ในนี่ก็สิมีภูหน่วยนี่แหละครับมีพระลานแบบบ่มีป่าเนาะ
จ้า
แบบบ่มีต้นไม้ครับ ภูหน่วยนั้นก็ ต่อเขตคือกันครับ แต่ว่าเพิ่นสิบ่มีพระลานใหญ่แนวนี้นะครับ
ผู้แม่ปาหมีมาหาเฮ็ดบดเด้ งามแฮงจ้ะพี่น้อง ฝนสิตกห่ำจังน้อยนี่บ่จัก
นี่ก็สิเป็นไฮ่เพิ่นเนาะครับ แต่ก่อนบ่มีเลยเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็ยับเข้ามาเรื่อยๆครับพูนครับหมู่บ้านเพิ่น เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่ง พูนครับ
เป็นหมู่บ้านจ้ะ เห็นพี่น้องเฮาย่างบ่
ครับพาไปเบิ่งอีกทางหนึ่งเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ <laughs> ยังดีเด้
มีแต่หน้าผาเลยครับ
พี่น้องท่านใดสิมาก็ให้เตรียมน้ำจ้ะ ได้เนาะ
ครับผม
ของน้ำธรรมศาสตร์จ้ะ
ห้องน้ำธรรมศาสตร์ครับแล้วที่ทิ้งขยะมีหลายอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ เตรียมน้ำเตรียมของกินมาให้พร้อมจ้า ตอนหนาวนะคะก็มาเนาะ
แม่นครับ
ตอนนั้น14องศาจ้ะ
อีกฝั่งหนึ่งครับ
จุดชมวิวอีกฝั่งจ้า น้ำก็บ่ต้องเตรียมมาหลายเด้อค่ะพี่น้อง
เตรียมมาหลายก็หนักเด้ครับ
ถึงแล้ว ผู้ใดมาภูหินด่างต้องได้สัมผัสหลักนี่จ้ะพี่น้องครับบ่ได้สัมผัสหลักนี่มาบ่ฮอดเด้อจ้ะ
หลักพอสังเขปเนาะ
แม่นจ้ะฝั่งนี้ มาฝั่งนี้พี่อ้าย พี่น้องท่านใดมาก็ต้องได้มาฝั่งนี้ประเทศไทย
อะไร
อีกฝั่งทางนี้ ประเทศลาว ฝั่งนี้ไทยฝั่งนี้ลาวมาไป
ก็สิแบ่งหน้าผาแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าน้ำไหลลงครับ
วิวหลักล้านเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้ามาตอนหมอกแห้งสวยสุดยอด
ยามเช้าครับ มาตี 4ตี 5มาเช้าพี่ครับพอดี
แม่จ้ะบ่ต้องนอนก็ได้เนาะ
ครับผม
แต่ว่านอนก็ได้รับ บรรยากาศจ้ะ
บรรยากาศฝนตกห่ำแล้วครับยาม เป็นเทิงเลยบ่
พี่น้องหลงกุญแจรถ
มันก็จะรถน้องมินแต่พุ่นบ่
ใช่หรือเปล่า
น้องมินเอารถ ขึ้นรถปิกอัพเมื่อเด้
มาดูเลขนี่ เลขกุญแจ
เอาเสื่องไว้หมองเก่านี่ยังอยู่เด้อผู้ใดเคยเสื่อง
รถไผนี่มาเอาเด้อ นี่จ้ะอยู่นี่เด้อ ไผหลงรถกุญแจ จะเป็นสวยงามจ้ะพี่น้องมาเทื่อใดก็บ่ผิดหวังจ้ะ มื้อนี้มีแต่เฮาสองคนกับงัว
นี่ครับมองง่อยถ่ายรูปครับพี่น้อง
ทางสะดวกสบายมากง่ายจ้ะพี่น้องท่านใดอยากมากก็เชิญเลยค่ะ
ภูหินด่างครับพี่น้อง
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเที่ยว ทางง่ายทางสะดวกหน่อยเนาะ
ครับผม มีแต่นาพาด้วยครับ
ผู้ใดวิ่งเนหลายตาเลย มองนี้หวาดเสียวที่สุด โอ้ย
นี่ครับ ตำแหน่งมือกล่องครับ ผลตำแหน่ง นั่งแบบ
วิวหลักล้านจ้า เสียที่แต่แดดน้อยนึง พาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งเนาะหลังจากที่เฮ็ดทางแล้วใหม่เนาะไอ้เนาะ
ครับผม ทางดีครับทางสะดวกเนาะ
เอ็นจ้ะปิกอัพขึ้นได้จ้า
พูดนี่ครับพระลานที่เฮาไปเนาะ
เรียนจ้ะ
บางหันนะครับ
เรียนแต่อะไร
ทางนั้นสิบ่มีต้นไม้เลยครับพี่น้อง โล่งๆเลยครับ อยู่ต่ำกว่ากันหลายเติบเด้ครับพี่น้อง
พี่น้องที่สิมาก็เตรียมชุดมาหลายๆ เตรียมชุดมาถ่ายภาพ
อยู่ต่ำแบบ ทั้งบ้านเฮาสิเอิ้นดินเพียงครับทั้งหลุม บ่ค่อยมีภูเขาครับพี่น้อง เป็นโขกเป็นไร่แล้ว ส่วนมากเป็นไร่เบิดเลยครับแต่ก่อนนี่เป็นป่าเบิด ตายนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดแต่อยู่ใกล้ๆบ้านเพิ่นพุ่นล่ะ
แต่เช้าออกมาเนาะ
ครับผมขยับมาเรื่อยๆครับ
วิวหลักล้านจ้า มาเที่ยวได้เด้อจ้าพี่น้อง ทางสะดวกสบาย
ทางง่ายแห้งครับเดี๋ยวนี้ ขี่รถชั่วโมงหนึ่งหอดเลย บ่ถึงชั่วโมงนะ
แต่ครับไป
ครับ
เป็นเลยอะ
บ่กล้าไปซ้อมมันไกลขาบ่ดี
<laughs> พาพี่น้องเมื่อเนาะอ้ายบัดนี้เนาะ
ครับผม เฮาก็สิเมื่อเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะ
ออกเมื่อแล้วครับอัน
มาตอนฝนตกก็งามอีกแบบหนึ่งเลยอะ
พลานทางลงเมื่ออีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง
หินด่าง
ด่างอยู่ลมพูน ด่างสีชมพูครับ อยู่ใต้นาผาพุ่นครับพี่น้อง
ได้อ้ายพี่น้องเฮาเบิ่งบ่
เมื่อแล้วต้องลงไปพุ่นนี่ เฮาบ่ลงไปแล้ว นี่ เฮ็ดก็ได้แกงอยู่เนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะ
เพิ่นออกบ่ค่อยหลายครับ เฮาเขาแต่เฮ็ดก่อ เฮ็ดละโงกลุงเพิ่นว่าได้หมู่หนึ่งเนาะ
จ้า
เลาะเบิดสุดอน เฮาก็เลยเลือกมาเบิ่งเห็ดเทิงภูครับบ่มีพอดอก
มีเห็ดลิ้นแล่นหรือว่าเห็ดพุงหมูเนาะ
หลายครับ ออกสุดอนอยู่เนาะ
จ้า ก็พาพี่น้องมาชมวิวหลักล้าน มาที่ใดบ่ผิดหวังเลยจ้ะพี่น้อง
มาหลังฝนตกสิเป็นทะเลหมอกครับ หรือว่าช่วงหนาวๆครับพี่น้อง
คันมาก็อย่าใส่เกิบสั้นสูง
<laughs>
<laughs> ใส่เกิบผ้าใบเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
หรือว่าเกิบขีดผ้าธรรมดานี่แหละจ้ะ
ลงแล้วครับ วังๆเลย ลงนี่จะได้ก็ไข่กว่าขึ้นเนาะ
แม่นจ้ะ ปีนี้ก็สิมานอน เขาเอิ้นหยังอะ แคมปิ้ง
<laughs> นอนโตลมหนาวแล้วครับ รับลมหนาวทุกปีเนาะ
แม่นจ้ะ ปีที่แล้วนี่ เต็นท์เฮาน้อย <laughs> ปีนี้แม่ปามีสิเตรียมความพร้อมให้ดีเลยจ้ะ
มาทุกปีเลยครับ พาลูกสาวมา มากับพี่กับน้องเนาะ
จ้ะ แต่ว่าลูกสาวเพิ่น
ซื้อแนวขึ้นมากินนะครับ อยากหยังก็ซื้อมา
แม่นจ้ะ ลูกสาวเพิ่นก็ใหญ่แน่แล้วเนาะ
ครับผม เพิ่นก็ไปกับหมู่เพิ่นไปเองได้แล้วครับเพิ่น ก็ต้องมีผู้ปกครองมานำคือเก่าแล้วครับ จังให้เพิ่นมาเนาะ
แม่ปามีนี่มีลูกผู้เดียวจ้ะพี่น้อง อยู่ ม.1 จ้ะ เป็นสาวแล้ว
บ่มีเห็ดละโงกบ่ กกหังกกนี่ เพิ่นบ่ออกเนาะ
ตอนเฮามาเฮาขึ้นทางนั้นเนาะ
แม่นครับ
ไปหน้าผาตัวนั้น สิพาพี่น้องไป สถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องหนึงที่เฮากายขึ้นมาหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ตอนนั้นสิใกล้บ้านจ้ะพี่น้องขี่รถมาฮอดปึ๊บ
ให้ลงเมื่อเลยครับบ้านนี้ พอกันอีกเทื่อหนึงก็อยู่ แก่งพุ่นละเนาะ
จ้ะแกงมังแสงจ้ะบัดนี้ ไผมากก็เฮ็ดเฮาก็อย่า ต้องเฮ็ดคือกัน
เฮ็ดเป็นน้ำเพิ่น
พูดอยู่ยอดพุ่นใด
มาหอดเลยครับ มองเล่นน้ำเนาะแม่ป้าหมี
สถานที่เล่นน้ำเลยพี่น้องแกงวังแสง มื้ออื่นนี่น่าสิมาเนาะ
ครับผมนัดพี่น้องไว้อยู่เนาะ
จ้ะ
มานี่แล้วครับ มื้ออื่นนี่เฮาก็สิหาเห็ดมาแกงกินนี่แล้วครับ คุณครับว่างน้ำที่เล่นครับ
โอ้ดีเล่นเด็กหน่อยเนาะ
แม่นครับ ก็สิเล่นได้แต่ นาน้ำหลากเนาะครับพี่น้องหลังฝนตกมือหนึ่งสองมือแล้วครับพี่น้องเข้ามาเล่น ก็เป็นฝายทดน้ำไว้นะครับ ทางลุ่มนั่นก็เป็นแกงหินธรรมชาติครับพี่น้องโอ้ เป็นบรรยากาศกินข้าวปลาครับกินข้าวนอกสถานที่ พอด เด็กๆเล่นน้ำครับพี่น้อง ก็ลำห้วยที่เฮามาใส่ตุ่มใส่ เบ็ดใส่หม่องนี่แหละครับพี่น้องหอดยามน้ำหลากเพิ่นก็สิขึ้นมาวางไข่เนาะครับ ช่วงนี้ก็บ่ทันมีไผหา เท่าที่ควรนะครับพี่น้องปล่อยให้เพิ่นใหญ่ซะก่อน ช่วงหนาวๆครับช่วงน้ำลด สิฮอดยามเฮาใส่ตุ่มนะครับ ก็สิเป็นทางลุ่มเนาะครับไต่ทางเนาะแม่ป้าหมี ก็สิเป็นคนละแบบเด้ครับกับช่วงที่เฮาใส่ตุ่มครับพี่น้อง ลำห้วยลำหองครับ ฝนตกเมื่อคืนน้ำก็ใสแล้วล่ะครับ มื้ออื่นพอดีเนาะมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นพอดีเลย น้ำใสแล้วครับ ก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะ มีแก่งมีหยังเรื่อยๆครับ ตามลำหองแล้วแต่สิไปห้วยใดเนาะหม่องใดครับพี่น้อง
แต่ว่าในนี้ทางสะดวกจ้ะพี่น้องบ่ไกลได้เนาะ
ไก่ทางเนาะ
จ้ามื้ออื่นนี่คิดว่าคนสิหลายจ้ะเสาร์อาทิตย์
ครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้เฮาก็หาเห็ดกับบ่ได้แห้งเนาะแม่ป้ามีหาเห็ดละโงกอยู่
แม่นจ้ะ
ป่าลางก็ บ่ออกครับมาเทิงๆว่าสิออกก็บ่เห็นเนาะ
แม่นจ้ะก็ได้แต่เฮ็ดก่อเนาะ
เลยพาพี่น้องขึ้นไป เบิ่งภูหินด่างมาเบิ่งแหล่งท่องเที่ยวบ้านเฮาครับ
แม่นจ้า จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันด้วยจ้าแม่ปามีขอบคุณที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งพ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า